ส่งท้ายปีด้วยความยิ่งใหญ่จากทาง Xiaomi นี่คือการเปิดตัวมือถือเรือธงแห่งปีที่ทุกคนรอคอยกับ Xiaomi สิบเจ็ด Ultra ซึ่งที่จีนเนี่ยเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเมื่อวันนี้ มาพร้อมกับการอัปเกรดในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นงานกล้องที่มาพร้อมกับเลนส์หลัก หนึ่ง นิ้ว เลนส์ Periscope สองล้านพิกเซล แบตเตอรี่ หกพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite Gen ห้า และที่สำคัญ ยังคงจะมีกับ Leica เหมือนเช่นเคย พร้อมกับรุ่นพิเศษที่ขอบอกเลยครับว่า ว้าวสุดๆเลยทีเดียว จุดเด่นของ Xiaomi สิบเจ็ด Ultra คืองานกล้องและรอบนี้มีการอัปเกรดมาแบบน่าสนใจ แล้วก็มีการตัดบางอย่างออกไปนั่นก็คือชุดกล้องหลังจาก สี่ เลนส์เหลือ สาม เลนส์ครับ หนึ่ง เลนส์ที่ออกไปคือเลนส์ Tele สาม เอ็กซ์ ดังนั้นรอบนี้ชุดกล้องของเขาก็เลยให้มาถึง สาม ระยะ สาม เลนส์ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่น้อย โดยไฮไลท์เด็ดอยู่ที่เลนส์ Periscope Telephoto ความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล โดยมีระยะ Optical Zoom อยู่ที่ สามจุดสอง เอ็กซ์ ถึง สี่จุดสาม เอ็กซ์ โดยใช้เซ็นเซอร์จากทาง Samsung เอช พี บี ที่มาพร้อมกับโครงสร้างเลนส์ สาม ชุด จำนวนเลนส์ แปด ชิ้น ภายใต้มาตรฐาน Leica Apo ช่วยให้ภาพคมชัดสีสันสดใส จัดการแสงได้ดีเหมือนกันทุกระยะ โดยมีระยะ Optical อยู่ที่ สามจุดสอง ถึง สี่จุดสาม เท่า ด้วยเทคโนโลยีกลไกการขยับชิ้นเลนส์ภายใน ทำให้ Xiaomi สิบเจ็ด Ultra เหมาะกับการถ่ายภาพ Portrait ในทุกระยะได้แบบสวยงาม ด้วยระยะ Portrait ที่รองรับตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร แปดสิบห้า มิลลิเมตร เก้าสิบ มิลลิเมตร และ หนึ่งร้อย มิลลิเมตร หรือถ้าอยากซูมไกลก็สามารถทำได้ด้วยเทคโนโลยี Hybrid Zoom ที่สามารถซูมได้ไกลสุดถึง สี่ร้อย มิลลิเมตร ในขณะที่เลนส์ Ultra Wide และเลนส์หลักใช้เซ็นเซอร์ระดับเรือธงเหมือนกันครับ โดยเลนส์ Ultra Wide ใช้เซ็นเซอร์ของ Samsung เจ เอ็น ห้า ที่มีขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ หนึ่งต่อ สองจุดเจ็ดหก นิ้ว ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสง f-stop สองจุดสอง มีระบบ Auto Focus และมุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบห้า องศา รองรับการถ่ายมาโครในตัวที่ระยะ ห้า เซนติเมตร และเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล โดยยังคงใช้เซ็นเซอร์จากทาง Light Hunter ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่าง Xiaomi กับ OmniVision โดยรอบนี้ใช้รหัสใหม่ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ แอล ขนาด หนึ่ง นิ้ว ที่มีค่ารูรับแสงที่ f-stop หนึ่งจุดหกเจ็ด โดยใช้เลนส์ Leica Summilux Optical ที่ได้รับการปรับปรุงให้สามารถถ่ายภาพหรือวิดีโอในที่แสงน้อยได้ดียิ่งขึ้น เสริมด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด Lofi Ultra High Dynamic บน Xiaomi สิบเจ็ด Ultra ช่วยแก้ pain point ของผู้ใช้ได้อย่างตรงจุดมากที่สุด ถึงแม้จะเจอสภาพแสงซับซ้อนมากขนาดไหน หรือจะอยู่ในที่แสงน้อยก็สามารถถ่ายภาพให้ออกมาดูดีได้ง่ายๆ รวมถึงยังมีฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ครบครันในเรื่องของการถ่ายภาพตลอดจนการแต่งภาพก็ใส่มาให้หมดเช่นกัน รวมถึงใครที่ชอบถ่ายงานคอนเสิร์ตหรืองานอีเวนต์ไม่ควรพลาดครับ เพราะว่าเขามี Stage Mode โฉมใหม่ที่มาพร้อมกับการอัปเกรดทั้งในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็งานวิดีโอที่เรียกว่าให้มาแบบขั้นสุดเลยทีเดียว ส่วนกล้องหน้าก็อัปเกรดมาเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซล จากเดิมความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล โดยสิ่งที่น่าสนใจคือในงานวิดีโอกล้องหน้าก็ยังคงอยู่ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเหมือนเช่นเคย และเป็นวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ ด้วย ส่วนกล้องหลังถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุด แปด เค สามสิบ เฟรม และรองรับวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ หกสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมแบบ เอช ดี อาร์ อีกด้วย ชิปเซ็ตเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon แปด Elite Gen ห้า บนสถาปัตยกรรม สอง นาโนเมตร ที่มี speed clock สูงสุดอยู่ที่ สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ จับคู่กับระบบระบายความร้อน สอง ทิศทางที่ช่วยให้การระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านแบตเตอรี่ให้ความจุมาเยอะครับ หกพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ก็คือรองจากบรรดาหลายรุ่นหรือแม้กระทั่ง Find เอ็กซ์ เก้า Pro ของทาง Oppo ที่ให้มาเยอะสุดถึง เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่นั้นเป็นแบบซิลิคอนคาร์บอนที่ทาง Xiaomi พัฒนามา ทำให้ตัวของแบตเตอรี่ถึงแม้ว่าจะให้ความจุมาเยอะขนาดไหน แต่ก็ทำความบางและความเบาได้ค่อนข้างดีเลย ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยถามว่าบางและเบาเท่าไหร่เนี่ยจะมาบอกกันต่อไป ส่วนเรื่องการชาร์จไวนั้นหายห่วงได้เลยครับ เพราะว่ารองรับการชาร์จไวสูงสุด หนึ่งร้อย วัตต์แบบมีสายและไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ ส่วนเรื่องของหน่วยความจำในยุคที่ แรม กับ รอม เนี่ยต้นทุนแพงขึ้น Xiaomi บอกว่า Don't worry ครับ ใส่มาสุดเช่นกันครับ นั่นก็คือ แรม สิบหก กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ไม่อันตรา <laughs> จับคู่กับ Storage หนึ่ง เทราไบต์ ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง ด้านงานดีไซน์ตัวเครื่องก็มีการปรับเปลี่ยนให้รู้สึกว่าดูน่าใช้ขึ้นกว่าเดิมครับ เริ่มจากในเรื่องของโมดูลกล้องทรงกลมขนาดใหญ่ ได้มีการปรับขนาดจากที่ใหญ่มากให้เหลือเล็กลง เล็กลงจนเรารู้สึกว่าจับถนัดมือได้ดียิ่งขึ้น ส่วนตัวเครื่องนั้นก็ปรับให้มีความบางลงอยู่ที่ แปดจุดสองเก้า มิลลิเมตร จากรุ่นก่อนๆเนี่ยทำความบางแบบหนาเตอร์อยู่ที่ เก้า มิลลิเมตรนิดๆ ซึ่งถือได้ว่าค่อนข้างหนาพอสมควรเลย ส่วนเรื่องหน้าจอก็มีการปรับเปลี่ยนมาใช้หน้าจอแบบแบนราบขนาด หกจุดเก้า นิ้วแบบ โอ แอล อี ดี ที่มีวัสดุเปล่งแสงหน้าจอ เอ็ม สิบ ซึ่งให้สีสันหน้าจอที่สดใสและประหยัดพลังงาน ค่าความสว่างสูงสุด สามพันห้าร้อย นิต รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น plus Dolby Vision และ Vivid เอช ดี อาร์ Refresh Rate แบบ Adaptive แอล ที พี โอ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซึ่งก็ให้ความละเอียดสูงสุดถึง สอง เค plus เลยทีเดียว เรียกได้ว่าชมคอนเทนต์ได้อย่างจุใจ สีสันตัวเครื่องมีให้เลือกสีสีครับ ก็คือสีขาว สีดำ สีม่วง และสีไฮไลท์ครับ สีเขียว Starry Green สีเขียวประกาย ที่ให้ความพรีเมียมไปพร้อมๆกับความโดดเด่นจากเฉดของสีเขียวที่ชวนสะดุดตา กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเก้า เค และยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบหก ที่ครอบทับด้วย Hyper โอ เอส สาม นอกจากนี้ยังเอาใจสาวก Leica ด้วยรุ่นพิเศษจากทาง Xiaomi กับ Xiaomi สิบเจ็ด Ultra Leica Edition เพิ่มความพิเศษตรงบริเวณวงแหวนรอบโมดูลกล้อง Master Zoom Ring ที่สามารถหมุนได้เพื่อปรับระยะซูมและปรับค่าต่างๆ ได้เหมือนกับกล้องจริงๆ ดีไซน์แบบ two-tone จับคู่กับโลโก้ Leica อันเป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้ยังเพิ่มความพิเศษในเรื่องของโหมดกล้องเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโทนภาพที่จำลองมาจากเซ็นเซอร์ ซี ซี ดี สุดคลาสสิกอย่าง Leica เอ็ม ไนน์ และ Leica เอ็ม ทรี และ Filter Free Monopan ห้าสิบ ไปจนถึงอัตราสัดส่วน สามต่อสอง แบบ Full Frame เรียกได้ว่าเอาใจ fanboy fangirl Leica พันธุ์แพร่จริงๆนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ถือว่าเป็นความพิเศษที่ไม่ควรพลาด ซึ่งราคาค่าตัวในรุ่นพิเศษนี้นะจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ สามหมื่นห้า พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยในเซ็ตดังกล่าวนอกเหนือจากจะมีมือถือแล้วก็ยังมีฝาเลนส์ปิดกล้อง เคสมือถือแม่เหล็ก ผ้าเช็ดหน้าจอ แล้วก็สายคล้องสีแดงเพิ่มเข้ามาด้วย แต่ถ้าใครอยากได้แบบไม่ต้องจ่ายเยอะครับ ก็มีให้เลือกสีสีเหมือนกันกับ Xiaomi สิบเจ็ด Ultra ซึ่งต้องย้ำอีกทีนะครับ เพราะว่าสีสีนี้สวยทั้งนั้นเลยนั่นก็คือสีเขียว Starry Green สีดำ สีขาว และสีม่วง โดยจะวางจำหน่ายในราคาเริ่มต้นที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และอย่างที่บอกไปนะครับว่าหลังจากที่เปิดตัวที่จีนปุ๊บ ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าก็เป็นประจำของทุกปีของทาง Xiaomi ครับ ที่ Xiaomi สิบเจ็ด Ultra จะเปิดตัวในไทยพร้อมกับ Xiaomi สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นใครที่รอสองรุ่นนี้อยู่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับ